แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีลูกบุญธรรมอีกเก้าคนค่ะ
ลูกบุญธรรมที่เราส่งเสียในการเรื่องการศึกษา
ตั้งแต่ตั้งแต่ค่าเลี้ยงดูส่งเสียการกินอยู่ทุกอย่างการใส่ใจตามผลการเรียนทุกอย่างเลย
เหมือนแม่อีกคนหนึ่งเลย
เราคือแม่เขาเราคือแม่เขาแต่ละคนเนี่ยอย่างเนี้ยนี่คือคนเล็กสุด
ครับ
น้องคริสต์มาสคนเล็กสุด
อุ๊ยน่ารักเลยอ่ะ
ใช่อยู่เชียงรายคนนี้นะคะแต่เขายังมีคุณพ่ออยู่คนนี้ยังโชคดีแล้วก็เอาไปฝากกับท่านวอไว้ด้วยนะคะส่วนนี่คนน้องนินุน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
โอ้ยจำชื่อได้แสดงว่าคุยกันตลอดเวลาจริงๆนะ
โอ๊ เอาลูกฉันนี่จำต้องจำสิ
เก้าคนอะจำได้หมดนะ
ไม่เพราะบางคนเราแค่อุปการะแต่เราไม่ติดตามไงอันนี้ติดตามจริงๆอ๋อ
อันนี้พลอย อันนี้น้องพลอย อ่าอันนี้น้องพลอยอีกคนนึงอันนี้น้องแพรวอันนี้เรียนหมออยู่ค่ะ
เป็นสาวแล้ว อันนี้
โอ้โ
เรียน
เรียนหมอ
ห
ใช
ส่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่
่ เออส่งตั้งแต่มสาม
มสามจนนี้เขาเป็นหมอแล้ว
ใช่อันนี้ส่งตั้งแต่มสองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตั้งแต่มสองแต่ละคนส่งตั้งแต่เด็กเอ้ยอยู่ตั้งแต่ปหก
อันนี้คือเด็กน้อยเลย
อันนี้เด็กน้อยอนุบาลเลย
โอ้อนุโมทนานะพี่นะสุดยอดเลยอ่ะ
ยินดีค่ะตอนนี้ก็จบเป็นครูไปหนึ่งคน
อ่า
ครับ
แล้วก็จบหมอไปแล้วหนึ่งคนเป็นผู้ชายน้องผู้ชาย
เป็นหมอด้วยคนหนึ่ง
ค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลดอยหลวงเชียงรายค่ะ
อ๋อเขาก็ต้องไปใช้ทุน
โอ้
ใช่ค่ะ
อ๋อเออนะดีจัง
ดีจังเลยอ่ะ
ก็เป็นผู้ชายหนึ่งเดียว
เออ เออในทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็มีน้อง
อ่าในทั้งหมดเนี่ย
ไม่ซึ่งนางก็
อเล็กอีกคนหนึ่ง
ใช่
ดีคือส่วนใหญ่ที่นางจะไปช่วยเขามา
อืม
ก็สมควรที่นางไปช่วยเพราะคนที่นางไปช่วยส่วนใหญ่ก็คือจะโดนข่มขืน
ส่วนหลายคนถามว่าแล้วทำไมมีบางคนที่ไม่ออกเอารูปออกมาออก
โดนพ่อ
ค่ะ
มามาเปิดเผยเพราะว่ามันมีหลายเคสค่ะที่เอ่อเป็น พ่อข่มขืนลูก
พ่อข่มขืนลูก
อ่า
แล้วบุ๋มเอาคุณพ่อเขาเข้าคุกแล้วบุ๋มรับเลี้ยงลูกเขาต่อ
อืมอันนี้คือหลายๆคนที่ช่วยอะเกิดจากเหตุการณ์ที่เราไปช่วยในสถานการณ์ของเขาไม่ได้มาจากเอ่อองค์กรใดๆเลย
ใช่ใช่ใช่ เพราะอย่างเพราะอย่างน้องคริสต์มาสก็คือจากโควิด
อืมอืม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะจากหลายๆเหตุการณ์ที่ได้เจอกัน
ครับผมอืม
ค่ะก็เราก็เลยรู้สึกว่าเออก็เออเราทำให้ดีที่สุดอะกับการสร้างอนาคตเด็กอะที่ควรจะเป็นอืม
อืมให้โอกาสเขาอะนะ
นะฮะ
จริง
นั่นแหละคุณอย่างที่บอกนางเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเคยถามนาง ว่าแต่ละปีแต่ละปีอะ หมดเงินกับการที่แบบลงพื้นที่ช่วยเหลือคนปีนึงหมดเท่าไหร่
ช่วยเหลือคนงี้เหรอ
โห อย่านับเลย
เงินส่วนตัว
เงินส่วนตัวด้วยซะส่วนใหญ่เพิ่งมาเนี่ยที่ไปทำมูลนิธิจริงจังเนี่ยมาปีสองปีหลังเนี่ยที่เป็นมูลนิธิโอเคเราก็ต้องรันในรูปแบบของมูลนิธิจริงจังและเงินเข้าเงินออก
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าในส่วนที่ผ่านมาสิบปีที่ทำเนี่ยเงินตัวเองสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมความถี่ในการช่วยเหลือคนเนี่ยแต่
สิบกว่าล้านอะ
ที่ใช้เงินตัวเอง
น็อตสิบกว่าล้าน
ไอ้ที่ทำงานสู้ตายเนี่ยเอาไปช่วยคนอื่นหมดเลย
จริงอันนี้เรื่องจริงเพราะอย่างช่วงโควิดก็ห้าล้านแล้วน็อต
เงินส่วนตัวด้วย
โอ้
เงินส่วนตัวค่ะ
โอ้โห
เช็คได้เลย
สุดยอด
ถามจริงๆเถอะเคสอะไรที่แบบว่าที่นางไปเจออย่างเช่น
เชื่อ
เคสที่ไปช่วยมาเนี่ย คือ
โอ้หลายเคสนะมันก็มีหลายกรณีอย่างเคสล่าสุดเลยนะคะก็จะเป็นแบบเออเราจะมีรถตู้วิ่งรับดูแลผู้ป่วยวิ่งรับ
หลาย
ศพหรืออะไรกันต่างๆเนี่ยนะคะโดยที่เราไม่คิดค่าใช้
ครับ
อืมอืม
จ่าย
อืม
ทีนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีเคสหนึ่งก็คือลูกชายอะค่ะโดนไฟดูดตาย
อืม
อยู่ที่กระบี่แล้วคุณแม่เนี่ยอยู่โคราชซึ่งคุณแม่พิการเป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิด
ครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วทางนั้นน่ะเรียกค่าใช้จ่ายในการพาร่างกลับบ้านเนี่ยแล้วดูบ้านเขาสิดูสภาพบ้าน
อย่างเงี้ย
เอ่ออย่างเงี้ย คือ สี่หมื่น บาท
ตายแล้วเขาจะไปเอา
ฮะ
โอ้แล้วจะเอาเงินที่ไหนมา
ที่ไหนมาให้
ก็ใช่
ให้อ่ะ
เออคุณแม่เป็นปอลิโอด้วยอ่ะ
ไง ก็ใช่ไง ก็ สี่หมื่น บาท แล้วก็โลงศพก็ไม่รู้จะยังไง แล้วยังไม่รวมค่าฝากศพ
เออ
เอออีกเนี้ย
ครับ
แล้วเราก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไร เราก็คุยกับทีมงานบอกว่าไป ไปลุยให้แม่หน่อย
อืม
แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เราคำนวณเนี่ยกิโลละแปดบาทเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออ เราก็ อยู่ที่หมื่นเจ็ดนิดๆหมื่นเจ็ดนิดๆ
กระบี่มาโคราชเท่าไหร่นะ อ่า
ก็บอกไปแม่ออกเอง คือลักษณะของบุ๋มเนี่ย บุ๋มจะลักษณะทำเหมือน เหมือนทุนกฐินนะคะ
ทำไปเถอะ
เออ ทำเหมือนทุนกฐินอ่ะคือจ่ายไปก่อน
ใครมีเท่าไหร่ก็ช่วยกัน
คือจ่ายไปก่อน แล้วก็แล้วก็จะบอกแฟนคลับว่า
แล้วเดี๋ยวใครจะคืนเท่าไหร่ก็คืน
อ่ะ คนไหนจะร่วมกี่บาทกี่สตางค์ก็ร่วมมา เรา โดยที่เราไม่ได้สนใจว่ายอดอ่ะจะถึงหรือไม่ถึง
จะถึงหรือเปล่าเออ
ช่างเลย โดยที่เราคิดว่าถ้าเรารับปากว่าเราจะทำเคสนี้ เคสนี้ต้องถึงมือแม่
เออ
แม่บอกว่าขอเห็นร่างลูกชายครั้งสุดท้าย แม้ว่าจะไม่ได้มีลมหายใจก็ตาม
อ๋อเหรอเราได้เห็นไหม
โอ้โห
ก็ได้เห็นเนี่ยจัดงานศพให้เรียบร้อย
แล้วก็ที่บอกพาไปส่งจากกระบี่ไปถึงโคราชเรียบร้อย
ใช่เรียบร้อยเลยค่ะ
เออ
แล้วก็อีกหลายเคสเลยค่ะ
ถูก
อย่างเช่นแบบ เอ่อ ช่วงโควิดอ่ะ
เออ
ช่วงแรกๆอ่ะเด็ก คือ คือคนที่เป็นอ่ะอาการจะหนักถูกไหมคะ
อ่าอ่า
ใช่ค่ะใช่
หลายเคสน่ะที่ตายเสียชีวิตเนี่ยคาโทรศัพท์ที่เรากำลังวิดีโอคอลกันอยู่
อืม
คือหมายถึงตอนนั้นตอนที่โควิดแรงๆจำได้ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นที่แบบเผาศพจนแบบว่าเมนแตกอ่ะ
ปนัดดาปนัดดาคือวิ่ง ใช่ปนัดดาคือวิ่งตามแบบตามบ้านใช่
อืม
ใช่เลยแล้วก็คือคุยกันถึงตีหนึ่งตีสองตีสามยังไม่นอนเลยนะช่วยแม่
ไหม ใช่
อืม
บุ๋มแบบว่ารับเคสอ่ะ
นี่รับ
อืม
อืม
เคสเราก็จะสั่งทีมงาน อ่ะวิ่งไปบ้านนี้ด้วยคุณยายกำลังไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เสียชีวิตคามือเราเลย เพราะว่าก็ไม่ได้ฟอกไตช่วงนั้นน่ะนะคะ
อืม
มีเคสหนึ่งก็คือท้องอยู่เจ็ดเดือน
ครับ
แล้วผลปรากฏว่าคุณแม่ต้องโดนผ่าคลอด เพราะออกซิเจนต่ำแล้ว
อืม
อืม
และเห็นหน้าลูกครั้งสุดท้ายผ่านวิดีโอคอล และแม่ก็สิ้นใจ
อ๋อเห
โอ้ย
อื
รอ
ม
ใช่
อือหือ
เราเองก็เลยแบบหาพวกแพมเพิร์สนมเนมอะไรไปให้ เพราะว่า
คือไม่มีโอกาสที่อยู่กับแม่เลย
ไม่มี แม่ไม่ได้กอดเลย
ลูกรอดแต่แม่เสียชีวิต
ลูกรอดแต่แม่เสียชีวิต แต่ด้วยแบบตัวเขาเล็กมากก็เลยต้องแบบอุปกรณ์ทุกอย่างก็ต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ใช่ เราก็แบบในการระดมทุนเนาะ หาแพมเพิร์สหาอะไรไปให้ เพราะว่าบ้านเขาจนมาก
อ๋อ
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.